การยุบพรรคอนาคตใหม่ และ จนมาถึงวันนี้ในการดำเนินคดีอาญากับพวกเราต่อ ก็จะเป็นบทพิสูจน์ได้ต่อไปครับว่าตกลงแล้วประเทศไทยเรามีคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อจัดการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรม หรือเรามีคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพื่อเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในจัดการในเข้ามาจัดการฝ่ายตรงข้ามกับผู้มีอำนาจในปัจจุบัน นะครับ อยากจะฝากเรื่องนี้ไว้นะครับ แล้วก็ ถ้าให้เรานึกย้อนกลับไปเมื่อวานนี้นะครับ มีสื่อมวลชนถามผมมาว่าตกลงเนี่ย ทราบแล้วใช่ไหมว่ากกต.มีมติแบบนี้แล้วจะเดินหน้าอย่างไรกันต่อ เขาก็ทิ้งท้ายถามผมว่า เอ๊ะ ถ้าเกิด พวกอาจารย์และเพื่อนๆทั้งหมด ตัดสินใจยุติบทบาทในทางการเมือง กลับไปประกอบอาชีพสุจริตที่ตัวเองเคยทำกันมา ไม่แน่เขาอาจจะไม่ดำเนินคดีอาญาใช่หรือไม่ เขาถามผมแบบนี้ และเขาก็ถามผมว่าให้ย้อนเวลากลับไปจะรีไทร์จะเลิกไหม ไม่ต้องมาตั้งคณะก้าวหน้าไม่ต้องทำไหมนะครับ นี่คือสิ่งที่เขา ถามผมมานะครับ ผมก็ตอบกลับไปบอกว่า ก็ถ้าเราต้องการให้กระบวนการนิติสงครามที่ทำกันมาแบบนี้มันหยุดเสียทีเนี่ย มีแต่ทางเดียวคือต้องสู้ครับ สู้ทั้งทั้งที่รู้ว่าระบบไม่เป็นคุณกับเรา สู้ทั้งที่ทั้งที่รู้ว่าการใช้กฎหมายไม่เป็นคุณกับเรา แต่ถ้าเราไม่สู้เลย นิติสงครามนี้ก็จะเดินหน้าบดขยี้คนอื่นๆอีกต่อไป เราไม่อยากให้มีเหยื่อของนิติสงครามแบบนี้อีกแล้วนะครับ ดังนั้นการเดินหน้าสู้กันแบบนี้แหละครับ ถึงจะหยุดนิติสงครามได้